ก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับ หากใครสนใจสร้างรายได้ออนไลน์ด้วยการเทรด binary option ผมก็มีแพลตฟอร์มโอนเทรดมาแนะนำครับ เพียงแค่คลิกที่ลิงก์ด้านล่างใส่อีเมล password กดยอมรับข้อตกลงแล้วลงทะเบียน แล้วทำการเติมเงินขั้นต่ำที่ ยี่สิบเหรียญเท่านั้นครับ แล้วทำการวิเคราะห์ครับ ถ้าหากเราวิเคราะห์คาดการณ์ถูก แล้วก็สามารถสร้างรายได้ได้ทุกที่ทุกเวลา อย่าลืมครับคลิกที่ลิงก์ด้านล่างครับ ไปชมคลิปกัน
ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับก็อยู่ผม BLACK อีกเช่นเคยวันนี้เราก็อยู่ในเกม FIFA Online สี่ กันเหมือนเดิมครับมาครับวันนี้ผมจะมาทำ full team นี่นะครับ Paris Saint Germain เนาะนี่เป็นทีมจากลีกเอิงนะครับพอดีเห็นเสริมนักเตะโอ้โหหลายคนมากครับน่าสนใจมากว่าจะเป็นเซอร์จิโอรามอสอันนี้อันนี้ไม่รู้ว่าเซ็นฟรีหรือเปล่าเนาะแต่ดอนนารุม่านี่เซ็นฟรีครับฮาคิมี่มาไวนาดุมมาอื้อหือหนึ่งสองสามสี่แค่สี่ตัวนี้มาก็ผมว่าน่าจะเอาอยู่แล้วครับอันนี้เป็นแผนห้าสองสามเนาะมาครับอันนี้ผมก็จัดเท่าที่จัดได้นะสามประสานก็คือเป็นเนย์มาร์เอ็มบัปเป้ดิมาเรียกองกลางสองตัวผมใช้เป็นเวลติแล้วก็ไวนาดุมนะครับแต่ว่ามันยังไม่ได้โบนัสเนาะเพราะว่ามันเพิ่งย้ายมาครับส่วนแผงหลังห้าตัวผมใช้เป็นเบอร์นาร์ดเนาะเบอร์นาร์ดหรือเบอร์ทานอ่ะอันนี้อ่านชื่อผิดต้องขออภัยด้วยนะครับผมไม่ค่อยคุ้นชื่อของลีกเอิงเท่าไหร่มีอ่าผมอ่านว่าเบอร์นาร์ดแล้วกันคิมปิมเบ้ลามอสฮาคิมี่แล้วก็มาคินยอสเนาะส่วนประตูก็เป็นดอนนารุม่านะครับเอาเท่าที่จัดได้เนาะ เอฟ พี ครบสองร้อยพอดีเป๊ะๆเลยครับผมก็ซื้อเป็นบวกหนึ่งบวกสองเนาะส่วนมากเนาะถ้าหาบวกหนึ่งมาได้ก็เป็นบวกสองบวกสามนะครับตามที่เขามีขายก็แผนห้าสองสามเลยแต่โค้ดนี้ผมไม่ได้เปลี่ยนเนาะมาเราไปเปลี่ยนโค้ดด้วยดีกว่าหัวหน้าผู้ฝึกสอนโค้ดโค้ดโค้ดลีกไหนวะเนี่ยฝรั่งเศสอ่ะห้าสองสามก็มีนะครับอู้น่าสนใจว่ะใช้แบบนี้ไปเลยมามาลองดูครับโอเคเราเปลี่ยนโค้ดเสร็จเรียบร้อยแล้วส่วนเบื้องเตะนี้ผมจะยังไม่เปลี่ยนเนาะมาดูใหม่ครับมาดูในแผนใหม่เนาะอันนี้โค้ดก็เป็นโปรดิชิโน่เนาะโอเคประมาณนี้เลยได้แผนห้าสองสามได้โบนัสด้วยอือหือจำสิครับแบบนี้อันนี้ได้โบนัสอะไรเนี่ยได้ปารีสบวกสองอ่าแล้วก็มี พี เอส จี กองหน้าปี สองพันสิบเจ็ดถึงสองพันยี่สิบเอ็ด เนาะสามประสานนี่ครับได้สามประสานนี่มาส่วนก็ได้บวกสองบวกสองบวกสองมีรามอสกับฮาคิมี่เนาะที่ได้เป็นมัดลีกบวกหนึ่งครับว่าเคยอยู่มัดลีกด้วยกันเนาะมันยังไม่อัปเดตครับต้องรออัปเดตก่อนเนาะถึงจะได้โบนัสครับโอเคส่วนแท็กติกที่ผมจะใช้ผมจะใช้เป็นนี่เลยเนาะดูได้ครับแท็กติกที่เก้าตัวนี้คือการเล่นเป็นปกติเนาะสี่สิบ สี่สิบ ห้าสิบ อิสระเนาะส่วนเกมรุกอยู่ที่ สามสิบ หนึ่ง เจ็ดสิบห้า อิสระการป้องกันที่ หกสิบห้า สี่สิบห้า สี่สิบ คุมโซนนะครับส่วนแท็กติกนักเตะผมก็จะใช้เป็นปีกสองข้างเป็นขึ้นสาม ลงสาม เอส ซี หนึ่ง เอส อาร์ หนึ่ง นะครับส่วนกองหน้าตะเป้าผมใช้เป็น เอ อาร์ หนึ่ง ดี พี หนึ่ง เอส อาร์ หนึ่ง ขึ้นสาม ลงสาม เช่นกันผมจะเอาเนมาแล้วก็ดิมาเรียยืนปีกแล้วก็เอ็มบัปเป้นี้ยืนหน้าเป้านะครับส่วนกลางสองตัวผมใช้เป็นขึ้นสามลงสามแล้วก็เป็นอันนี้ เอ เอส นี่คือปกติน้องไม่ได้ปรับนะครับตัวนี้มันเป็นรูปติดบั๊กเฉยๆส่วนวิงแบ็กสองข้างนี่ผมใช้เป็นขึ้นสองลงสามนะครับแล้วก็เป็น เอ อาร์ สอง คือจะไม่ให้มันบุกเยอะเนาะส่วนแบ็กสองข้างครับผมใช้เป็นขึ้นสามลงสามแล้วก็ เอ อาร์ หนึ่ง คือจะใช้แบ็กบุกเหมือนเดิม ส่วน sweeper ผมก็ใช้เป็นขึ้นหนึ่งสามแค่นั้นเองนะครับตามปกติเลยโอเคจะได้ประมาณนี้ปะเราไปดูในเกมกันเลยครับทุกคนเราจะกดให้ดูเลยส่วนตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ผมตั้งแล้วลามอสแล้วก็เนมาเนมาส่วนลูกฟรีคิกนี่ผมใช้เป็นเบอร์ทานเพราะว่ามันมีสูตรเนาะแท็กติกคือเราใช้นักเตะที่เล่นลูกตั้งเตะได้น้อยๆครับสมรรถอ่านี่ครับสมรรถนะมันน้อยๆเนาะสักหนึ่งหรือว่าศูนย์ยิ่งดีครับเวลามันไปยืนยิงมันจะไม่ยิงเองครับมันจะเขี่ยให้คนอื่นยิงอันนี้คือแท็กติกในโหมด manager นี่เข้าบ่อยมากเนาะอันนี้ผมแนะนำไว้เลยนะครับป่ะเราไปลุยกันเลยตอนนี้อยู่ Challenger หนึ่งเนาะของผมอันนี้เสียดายแพ้บายมา สามศูนย์อุตส่าห์เจอทีมติด bug เลยครับเจอทีมพวกบวกศูนย์ครับส่วนใหญ่ที่ผมชอบเจอเนาะเวลาปล่อยบอทกลางคืนมันจะเจอทีมบวกศูนย์ครับอ้าวจะบอกนะว่าทีมนี้ก็ทีมบวกศูนย์ใช่เลยครับทีมบวกศูนย์แน่นอนทีมนี้โอเคงั้นเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่เจอทีมที่ไม่ได้เป็นบวกศูนย์เนาะอันนี้มันน่าจะบวกศูนย์ครับน่าจะเป็นบอทนั่นแหละถ้าไม่ใช่บอทก็เป็นพวกที่เขาเอามาเล่นหา อ่าหาพวก item เนาะเอาไว้ขายครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอันนี้เจอบ่อยมากครับเวลาเล่นดึกๆเนาะมันก็เป็นผลดีกับเราครับส่วนใหญ่ผมจะชนะนะแพ้แพ้น้อยมากครับทีมแบบนี้โอเคแท็กติกก็ประมาณเดี๋ยวผมจะตัดไปแมตช์ที่เราเจอกับทีมธรรมดาเนาะ โอเคครับก็กลับมาแล้วครับหลังที่หลังจากที่หาแมตช์อยู่นานนะครับอันนี้ก็เจอแล้วครับ อันนี้เป็น full team อะไรเนี่ยโอ้โหมีรายการซีดานฮาแลนด์บวกห้าขึ้นว่ะ อันนี้เป็น full มาดริดผสมอะไรเนี่ย เหมือนกับเป็นทีมผสมเฉยๆนะครับทุกคน โอเคมาครับมาเราดูว่าเราจะไหวหรือเปล่าครับ มาผู้ตัดสินหัวโล้นเอาเริ่มเกมอันนี้จะเป็นไฮไลท์ครับว่ามันหาแมตช์ยากมากครับผมก็เลยบันทึกไว้เลยเนาะ มาดูครับว่าจะไหวหรือเปล่า โอเคครับเกมเริ่มแล้วครับนี่ครับแท็กติกก็เป็นสี่สิบ สี่สิบ ห้าสิบอิสระ สามสิบ หนึ่ง เจ็ด ห้าอิสระแล้วก็หก ห้า สี่ ห้า สี่สิบคุมโซนนะครับเปิดมาจังหวะแรกยังไง อย่าบอกนะว่าจะโดน เอาแล้วครับไปแล้วครับโอ้โหดีนะที่ยังกันไม่ได้ครับ มาเนมาอยู่ที่บอล ให้เอ็มบัปเป้ยังไง ต้องคืนหลังครับมาคุณยอด คิมบัปเป้ให้ไวนาดุม ขึ้นเกมยากมากครับ ไวนาดุมให้แล้วครับ พอที่เอ็มบัปเป้ไหลให้เนมาเอาแล้วครับหลุดแล้วครับจังหวะนี้ยังไงจะได้เปิดหรือเปล่าหรือว่าจะตัดเข้าใน ล็อกหนึ่งล็อกสองอือหือโดนจิ้มไว้ก่อนครับ ย้ำนะว่าอันนี้เป็นไฮไลท์เนาะผมก็เลยไม่ได้เอาพับแผนเทคนิคลงมาจังหวะนี้ยังไงหลุดมาแล้วอู้ยิงอือหือยิงบึดไหลมาดีมาเนี่ยอู้ย นึกว่าเข้าไปซะแล้วครับเมื่อกี้ อะไรนึงครับนี่ดูครับนี่ครับยิงดอกแรกมืดครับ <laughs> ตัดมาให้ดิมาเรียครับ โอ้ปั่นเน้นๆครับ ไม่เข้าได้ไงครับเนี่ย โอ้เสียดายครับยังไม่ได้ขึ้นนำเนาะ โอเคครับตัดมาดูที่ฝังเปิดมาอือหือคำดอนนารุม่าได้ครับ เตะยาวขึ้นมาครับเอ็มบัปเป้โอ้โหหม่งไม่ได้ครับตัวเตี้ยกว่าครับ ฝั่งนู้นกันเนี่ยไล่กัดยังไง ไหลให้ฮาแลนด์ฮาแลนด์ยิงจังหวะนี้เอ้า อู้ยอะไรครับเนี่ยโดนนำแล้วครับหนึ่งประตูศูนย์เจอลูกยิงไกลครับ เท้าซ้ายนะครับปังจังหวะนี้อะไร อยู่ดีๆครับอุ้ย เจอลูกบักเข้าไปครับทุกคน ยิงไกลหน้ากรอบเขตโทษนี่เข้าบ่อยมากฮาแลนด์โอ้โหเข้าซ้ายมันด้วยครับไม่เหลือครับ โอ้โดนนำอีกแล้วครับ จังหวะนี้มาต่อกับฝั่งนู้นซีดานซีดานยังไง ไลกัดปั่นจังหวะนี้โอ้ย เสียวเสียวเสียว นึกว่าจะโดนสองลูกซะละ เดี๋ยวจังหวะนี้พันครับจังหวะได้เปรียบครับหืมดอนนารุม่าบินแล้วครับแต่ไม่ถึงดีนะที่บอลออก โอ้เสียวครับเจอกับทีมนี้เอาเรื่องว่ะนักเตะเราเป็นแค่บวกหนึ่งบวกสองเท่านั้นเองเนาะ มาต่อครับข้างหลังครับเอายังไงอือหือสไลด์ไม่ได้ครับมาคุณยอด จังหวะนี้อือหือหมงเคลียร์ไปเคลียร์มายิงจังหวะติดมาคุณยอดอีกแล้วโอ้โหเล่นดีมากครับมาคุณยอดผมเอามายืนเป็น sweeper เนาะ ซีทานครับยิงครับ ดูปังอือหือเก็บแขนดีครับติดเข่าครับนี่ครับ จังหวะนี้เอ็มบัปเป้ ขึ้นเกมได้บ้างครับเราเนย์มาร์ไหลให้เอ็มบัปเป้ไปแล้วครับกระชากไปหนึ่งหนึ่งจังหวะยังไง เอานี่ครับติดมุมอันนี้มันเอาลงไม่ได้มันเป็นอะไรผมปล่อยไว้ยาวดิมาเรีย ดิมาเรียเปิดไม่ได้ครับฝั่งนู้นยังไง หวดมาเลยครับ จังหวะสองมาครับไวดุมยกมาให้เวอร์จันยังไงให้ไวดุมไวดุมยิงไหมยิงจังหวะนี้แฉบอื้อหือการแฉบมันยังปัดได้เฉยครับ อู้ไวดุมได้สองครับนักเตะตัวใหม่ครับ ก็ดูครับเนี่ยครับปังโอ้โหดูครับขาดแฉบแล้วปกติมันต้องเข้านะแต่กูตัวมันยังทันครับทำไมเหนียวขนาดนี้ครับเนี่ย โอ้ยน่าเสียดายครับ มาดูต่อครับ จังหวะนี้เปิดมุมไม่เห็นคนเปิดใครวะดิมาเรียแน่นอน เปิดมามุมโยนี้ปัดมาได้อ้าวไวดุมยิงอุ้ยล้ำหน้าไหม ล้ำเปล่าวะ ขอดูก่อนไม่ล้ำครับวันนี้สกอร์ขึ้นแล้วครับโอ้โหนี่ครับนักเตะตัวใหม่เจ้าจีไวในดุมครับยิงเรียบร้อยครับโอ้โห เอาแล้วครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับหมุงมาโอ้นี่ครับมันยังเซฟได้นะลูกหมุงครับ แต่ดีครับที่บอลมาเข้าทางเราครับ เอาแล้วครับเรียบร้อยตีเสมอได้แล้ว จังหวะนี้เนย์มาร์ยิงเอ้าอื้อหือ ไม่เข้าได้ไงครับนึกว่าเข้านะเมื่อกี้ โอ้ น่าเสียดายครับดูครับ ใส่ด้วยซ้ายครับโอ้โหปีนี้มันเอ่อซ้ายใช่ซ้ายห้าแบบช้าอ่าไม่ใช่ซ้ายสี่ขวาห้านะมันไม่เหมือนกับปียี่สิบ ยู ซี แอล มันอันนั้นมันซ้ายห้ากว่าห้านะ แค่ผมว่าจะเอาปียี่สิบ ยู ซี แอล มานั่นแหละแต่ว่าปีนี้ stat มันเยอะกว่าเนาะ เอฟ พี มันพอดีครับก็เลยเอาปีนี้ดีกว่าเนาะ ดีมาเรีย เบรตีให้วานิดม เอ็มบัปเป้ยังไง ไหลให้ดิมาเรียให้ไวนาดุมไวนาดุมยิงไหม ไม่ยิงครับไหลให้ดิมาเรียดิมาเรียจังหวะนี้ปันปันเรียบร้อยโอ้โหมาแล้วครับ ดิมาเรีย โอ้นี่มันฮีโร่อ่าอะไรเนี่ยฮีโร่อาร์เจนตินาหรือเปล่าเนี่ย นัดที่เจอกับอะไรวะที่ดิมาเรียเป็นคนยิงนะประตูชัย นี่ครับอืมยิงสมศักดิ์ศรีแชมป์โคปาจริงๆครับ อันนี้เป็นดิมาเรีย พี เอ็ม ซี เนาะ ปั่นเน้นๆครับ อ้าวเราพลิกขึ้นนำนะครับโอ้โห มายิงในช่วงท้ายหรือเปล่าเนี่ยนี่ครับมายิงในช่วงท้ายครับ จังหวะนี้ยกมาเอาเราตัดบอลได้ครับ บอลที่ดิมาเรียให้เบรติ ดิมาเรียเอาหลบได้หนึ่งครับ ให้เบรติไหลให้ดิมาเรียดิมาเรียล็อกถึงจังหวะเปิดมา เอาไม่ได้ครับเอ็มบัปเป้ที่บอล ให้เบอร์นาร์ดยังไงเนี่ย อันนี้มันชื่อเบอร์นาร์ดหรือเบอร์ทานใครรู้ช่วยบอกหน่อยเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ยังไงปั่นจังหวะนี้โอ้โหเรียบร้อยครับสามประตูต่อหนึ่งเรามายิงแซงช่วงท้ายครับ ประตูนี้ตอกฝาลงเลยครับทุกคน อย่างน้อยเราก็ชนะได้เลยครับนี่ครับ มาแล้วครับ โอ้ยเอ็มบัปเป้ครับ จังหวะยิงเหมือนจะสะดุดนิดๆนะเนี่ยไม่ทันครับกูตัวครับมันต้องเจอลูกแบบนี้แล้วลูกปั่นๆครับ ลูกพวกจังหวะใกล้ๆตัวนี้มันกินกินมันยากครับ นี้เป็นยี่สิบ ยู ซี แอล นะครับปีนี้ โอเคครับนำนะครับสามประตูต่อหนึ่งเนาะโดนก่อนครับแต่ว่ากลับมาได้ครับ เอายังไงเลย อ้าวหมดเวลาการแข่งขันครับโอ้โหเราพลิกโลกกลับมาชนะได้ครับช่วงท้ายเกมครับ เอาชนะไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับนี่ครับไวนาดุมครับ โอ้ดีใจกับเพื่อนนะครับประเดิมสวยครับ แต่เกมนี้ลามอสกับอ่าฮากิมี่นี้ไม่มีประตูเนาะ ดอนนารุมาก็พอใช้ได้ครับ จังหวะลูกยากก็ใช้ได้เนาะบางจังหวะนะครับ นี่ครับโอ้ยอันนี้เป็นสนามของปารีสแล้วนะผมปรับมาเป็นของปารีสให้หมดเลยครับ สวยงามครับแบบนี้ นี่ครับสกอร์ก็สามประตูหนึ่งเราก็ยิงไปหกเข้ากรอบสี่ได้มาสามประตูนะครับ โอ้สวยงามแจ่มแมวครับทุกคน
โอเคครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับแผน ฟูลทีมปารีส สองพันยี่สิบสอง นะหากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับโอเควันนี้ก็จะมารีวิวประมาณนี้แหละมาทำเล่นๆขำๆครับนักเตะเราก็ไม่ได้บวกเยอะอะไรมากมายเนาะ เวทนักเตะบวกหนึ่งบวกสองครับเอามา เอามาทำสนุกๆครับไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบายขอบคุณครับ